โอ้โห ดูอาการไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหว้าว ว้าว The best ของจริง โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ อ่า วันนี้ผมมีโอกาสมาเทสบ่อลุงแดงนะ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้มาบ่อนี้นะ ก็คือตอนนี้คือปลาจากที่ลุงแดงเลี้ยงนะครับผม ก็คือบ่อด้านข้างสองบ่อนะครับ ก็น่าจะร่วมมีหลักตันนะ แต่ผมไม่ไม่รู้ว่า ประมาณกี่ตันก็น่าอยู่ประมาณสองถึงสามตันนะ ที่ที่เขาย้ายปลามาลงบ่อนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูแล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นตะขอไร้เงี้ยงนะฮะ น่าจะเบอร์ห้านะครับผม ก็คันเบ็ดก็ หาได้ตามข้างทางแถวๆนี้เลยฮะ เบ็ดใครก็ไม่รู้นะ ยืมเข้ามาก่อน อาหารที่ใช้ก็ไม่ต้องถามนะฮะ มั่วๆครับ อาหาร อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ สีเขียวๆอ่ะ ถ้าตกปลาเก็ตก็เราไม่ใช้กันนะฮะ แต่ผมจะลองดูว่ามันจะกินไหม เดี๋ยวผมจะลอง ตกด้านข้างเลยนะ ตกหยอดตรงนี้เลย อ่ะริมฝั่งเลยนะครับริมฝั่ง ดูกัน ไปละอาการมาแล้วนะครับไปแล้วไปแล้วไอ้ท่านไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับ โอ้โหปลานิล ดูไซส์ดูไซส์ปลานิลนะฮะดูไซส์ปลานิลนะฮะตัวโคตรใหญ่นะฮะ เห็นนะ ไซส์นี้ก็น่าจะมาประมาณแปด ถึงเก้าขีดนะไซส์นี้นะครับประมาณนะครับตกใกล้ๆนะตกใกล้ๆเดี๋ยว ยังไม่ทราบว่าจะเปิดให้ตกเมื่อไหร่นะ แต่ก็ จะเปิดตกนะครับ แต่ยังไม่รู้กำหนดระยะเวลาที่จะเปิดนะ เมื่อกี้ปลานิลนะฮะเดี๋ยวผมจะลองอีกทีนะใกล้ๆฝั่งเหมือนกันนะเดี๋ยวขอขยับทุ่นนิดนึง อ่ะให้มันเห็นชัดๆ ข้างฝั่งนะครับข้างฝั่งนะเห็นทุ่นตั้งโอเค โอ้โหดูอาการไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม โอ้โหปลาอะไรเนี่ยโอ้จระเม็ด อ่าก็เป็นปลาจระเม็ดนะครับ ใกล้ๆนะผมตกริมฝั่งเลยนะ ใกล้ๆนะเป็นตัวที่สอง ไอ้นี้นะฮะก็น่าจะร่วมประมาณไซส์หนึ่งกิโลนะ ตอนตอนหน้าปัจจุบันที่ผมตกนะหนึ่งกิโล แต่ยังไม่มีกำหนดที่จะเปิดนะฮะแต่คิดว่าอีกไม่นาน นี่ฮะเต็มปากตรงนี้ อ่า
หวัดดีลุงแดง
สวัสดีครับลุงแดงสวัสดีครับ เจ้าของบ่อนะครับเจ้าของบ่อนะครับ เดี๋ยวได้กำหนดการเปิดยังไงเดี๋ยวผมแจ้งนะฮะ นี่นะครับอาหารนะฮะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับสีเขียวๆนะครับ อ่ะพิธนาการจากพี่ชาย ฟันเหยินของผมนะฮะ จุดเดิมนะครับจุดเดิมนะครับใกล้ๆนะครับใกล้ๆไม่ไปไกลนะ ออกจากฝั่ง ไม่ถึงหนึ่งเมตรนะไปละ ไปละโอ้โห สวัสดีโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้หลุดไปนะ อ่ะ เหมือนเดิมใกล้ๆฝั่งครับเหมือนเดิม กินละ เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอ้โหโอ้โหโอ้โหโว้ว โว้วโว้ว เฮ้ยไอ้จระเม็ดเล็ก อ้าว อีกตัว อีกตัวนะฮะ โอ้ คันเบ็ดไม่ต้องกลัวนะไม่ใช่คันเบ็ดผมผมเต็มที่เลยโยนทิ้งไปได้เลย สบายไม่ต้องห่วง นี่นะฮะ นี่ เหยื่อที่สี่ของผมนะฮะ ลักษณะตกเหมือนเดิมนะใกล้ๆไม่ไกล ก็ริม ฝั่ง ตั้งไปไปไปปึ๊ก โอ้โหตัวนี้ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ โอ้คันเบ็ดเนี่ยแจ๋วจริงครับ โอ้ยี่ห้อนี้ผมไม่รู้ได้ยี่ห้ออะไรแต่คันเบ็ดดีจริงครับ โอ้ตัวนี้โลปลายว่าสี่สิบสองพวกเลย ขึ้นได้กันนะ โอ้ใหญ่ อุ้ยอุ้ยหมือหมื่นเฮ้ย บาท โอ้ กลับมาได้ ใหญ่ อ่า โอ้ปูด อุ้ยอุ้ย ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมานะฮะน่าจะไซส์ประมาณโลครึ่งขึ้นนะครับตัวนี้ โอ้โห เล่นสายขาดไปแล้วนะฮะ อ๋อ สองโลเลยเหรอ ครับสองโลก็ได้ครับหนักนิดนึงหนัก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 สองโลมันหนักนิดนึงครับ ตัวนี้นะ ติดตามตามช่องทางนะฮะที่ผมบอกนะครับบ่อตกปลาลุงแดงนะเดี๋ยวเปิดยังไงเดี๋ยวแจ้งให้นะครับ ตอนนี้มันขาดไปแล้วนะผมไม่ได้เตรียมอะไรมานะครับผมก็ ก็จะพอแค่นี้ก่อนใช้เวลาแค่ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับผมก็ดึงไปประมาณสี่ห้าตัวหรืออะไรนะก็ตกใกล้ๆตรงนี้แหละครับ บ่อตกปลาลุงแดงนะยังไงฝากด้วยนะครับบ่อตกปลาลุงแดงน่าติดตามมากเลยปลาที่ลงไปตามที่ผมบอกนะ สองถึงสาม ตันที่ลุงแดงแกเอาลงลงในครั้งนี้นะที่จะเปิด อ่าไม่รู้ว่าเร็วๆนี้หรือเปล่านะก็ติดตามกันนะครับในช่องทางเพจ Facebook อะไรของของของผมนะใน YouTube อะไรนะฮะ แล้วก็ฝากคันเบ็ดนี้ด้วยนะผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเนี่ย ใช้ได้เลยเนี่ย ดีมากเลยคันเนี้ยเจ๋งมากไม่แตกไม่หักไม่อะไรเดี๋ยวโอ้โหชอบที่สุดเลยนะฮะยังไงฝากบ่อตกปลาลุงแดงด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ่อตกปลาลุงแดงนะสวัสดีครับ ขอยืมพี่เข้ามาใช้หน่อยนะ